เดือดรับสงกรานต์นิวคาสเซิ่ลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วันนี้ผมจะรับฟังนะครับ สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ ผลงานก่อนลงสนามในเกมนี้ นิวคาสเซิ่ลฟอร์มกำลังร้อนแรง ด้วยหลังจากชนะลิเวอร์พูลมา 2-1 และคว้าแชมป์คาราบาวคัพไปครองเมื่อเดือนที่แล้ว แข้งสาลิกาดงก็เก็บชัยชนะต่อเนื่องอีก 2 นัด ด้วยเฉือนชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-1 และเกมล่าสุดบุกถล่มเลสเตอร์ 3-0 ทำให้ทีมรั้งอันดับที่ 5 มีอยู่ 53 แต้มเท่ากับอันดับที่ 4 อย่างเชลซี ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฟอร์มในลีกนัดล่าสุด เปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-0 มีเพิ่มเป็น 38 แต้มจาก 31 นัด รั้งอันดับที่ 13 ของตาราง ด้วยศักดิ์ศรีของความเป็นสโมสรใหญ่ เชื่อว่าแข้งผีแดงยังต้องสู้เต็มที่เหมือนเดิม ส่วนผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร ต้องไปวัดกันใน 90 นาทีในสนาม สำหรับสถิติ Head to Head ของคู่นี้ ลงดวลแข่งกันมาแล้ว 180 นัดในทุกรายการ ผลปรากฏว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำผลงานได้เหนือกว่า ด้วยเอาชนะไปได้ 92 นัด เสมอกัน 41 นัด และนิวคาสเซิลชนะ 47 นัด อย่างไรก็ตาม สถิติการเจอกันในช่วงหลัง นิวคาสเซิลชนะได้ถึง 4 ครั้งจากการเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุดในทุกรายการ ด้วยเกมล่าสุดทีมสาลิกาดงบุกไปเอาชนะ 2-0 ถึงถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด จากประตูของอเล็กซานเดอร์ อีซัก และโชลินตัน ผลงานการเจอกัน 5 นัดหลังสุด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ 1 ครั้ง และนิวคาสเซิลชนะ 4 ครั้ง พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนกดแล้วก็ขอบคุณครับ